สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian วันนี้ผมมารีวิวในส่วนของสินค้าก๊อปปิ้งครับ เป็นสารกลุ่ม 3A บวกด้วย 1B เป็นสารกลุ่มพารีทอยบวกด้วยกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตคือไซเปอร์เมทรินบวกโปรฟิโนโฟสบอกเลยว่าตัวนี้เป็นขวดอลูมิเนียมฟอยล์บอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่มียาที่พิเศษ และตัวทำลายสูตรเย็นสามารถฉีดในจังหวะดอกอ่อนผลอ่อน ใบอ่อนไม่กระทบต่อดอกผล และตัวนี้มียา 2 กลุ่มที่ออกฤทธิ์ถูกตัวตายกินตายและไอระเหย ก็คือกลุ่มไซเปอร์เมทรินบวกด้วยโปรฟิโนฟอร์ตัวนี้นะครับ อัตราใช้ของตัวก๊อปกิ้งนะครับอยู่ที่ 200 ซีซีถึง 300 ซีซีต่อน้ำ2ลิตร หรือถ้าน้ำ1,000 ลิตรก็คือ 1 ลิตรถึง 1.5 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตร สามารถป้องกันกำจัดแมลงได้กว้าง ไม่ว่าจะเป็นมอดมดหนอนเพลี้ยไรได้หมด ครอบคลุมได้กว้างออกมากๆถูกตัวตายกินตายไอระเหยก๊อปกิ้งครับ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยมีมากมายหลายแบรนด์ แต่ว่าตัวนี้ผมแนะนำว่าแหล่งนำเข้าที่ดีที่สุด ตัวทำลายที่ดีที่สุด และเป็นตัวทำลายสูตรเย็นสารเสริมประสิทธิภาพสูตรเย็นตัวก๊อปกิ้ง เพราะนั้นสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของร้านโค้ชตู่ All About Durian โค้ชตู่แนะนำเลยว่าก๊อปกิ้งเป็นตัวที่โค้ชตู่ได้คัดสรรมาอย่างดี และมีประสิทธิภาพสูงในการนำไปใช้เพื่อสลับกับกลุ่มยากลุ่มอื่นลดการดื้อยาผมแนะนำครับซื้อก๊อปกิ้งได้เลยครับไปติดสวนไว้เอาไว้สลับกับกลุ่มอื่นลดการดื้อยาครับดีแน่นอนการันตีครับ